เสียงคำอธิษฐานล่องลอยมาจากในโบสถ์แล้วตั้งนะโมสามจบ ขอพบขอเจอสิ่งดี ให้ร่ำรวยเงินทองหมู่มิตรบริวารมากมี อุโบสถ200 กว่าปี บารมีเจ้าสัวผู้นำหลวงพ่อเจ้าคุณ กิติโสพลวิเทศ ท่านเป็นนักเทศน์เหมือนสอนชี้ทางส่องธรรม ผู้คนเลื่อมใส หาทำบุญสวดมนต์ประจำลูกศิษย์ภาษีสุขล้ำเศรษฐกิจสมาหิโต สายทานบารมี บุญมีกราบหลวงพ่อทอง รอยพุทธบาทยังก้อง ทุกหย่อมทั่วไทยถิ่นโถ ญาติธรรมร่วมใจ ร่วมบุญหนุนให้ใหญ่โต แหล่งพระธรรมนำสุขสุขโค โยโยนิโส มา กราบหลวงปู่ชู สกุลคงชูนาม รอบวิหารทางนั้น เวียนเทียนประทักษิณา กราบพ่อหมอชีวก สุเมธโสอโรคยา ทุกคนเลื่อมใสศรัทธา พร้อมพากันมากราบหลวงพ่อนาปรก บุญมีกราบหลวงพ่อทอง รอยพุทธบาทยังก้อง ทุกหย่อมทั่วไทยถิ่นโถ ญาติธรรมร่วมใจ ร่วมบุญหนุนให้ใหญ่โต แหล่งพระธรรมนำสุขสุขโข โยโยนิโส มา กราบหลวงปู่ฟู สกุลคงชูนาม รอบวิหารทางนั้น เวียนเทียนประทักษิณา กราบพ่อหมอชีวก สุเมธโสอโรคยา ทุกคนเลื่อมใสศรัทธา พร้อมพากันมากราบหลวงพ่อนาคปรก เชิญมา มากราบหลวงพ่อนาคปรก เชิญมา บูชาหลวงพ่อนาคปรก
แนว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  แม่ เสียงดีมากเลยนะครับผมน้องปานชีวา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างร้องเพลงนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เพลงกราบวัดนาคปรก เป็นยังไงได้รับโอกาสร้องเพลงนี้ยินดีด้วยสวัสดีน้องปาน
ค่ะ
มาที่นี่วันนี้มาทำอะไรครับที่สถานีนี้
ก็มาร้องเพลงกราบหลวงพ่อวัดนาคปรกค่ะ
ครับผม มาที่นี่ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนนะครับผมเอาเดี๋ยวไม่รับสายก่อนนะเดี๋ยวนะกดทิ้งยังไงเนี่ย
ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวอยู่ห้องส่งนะครับมาเลยเข้ามาในห้องส่งเลยครับ ห้องส่งวิทยุนะครับ เคยมาไหม ครับ ครับผมนั่นแหละเขาเรียกห้องส่งครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ น้องสแตมจะมาร้องเพลงด้วยกันน้องสแตม
ค่ะ
ร้องเพลงสากล แล้วก็ให้น้องปานร้องเพลงกราบวัดนาคปก
ค่ะ
คนละเพลงก่อนที่พระเทศมหาชาติในวันนี้
ค่ะ
ครับผมความเป็นมาตอนนี้ มีชื่อเล่นไหม
มีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องป่านค่ะ
องป่านนะสายป่านนะเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็
ประมาณนี้
น้องป่านค่ะ สับสน
<laughs> น้องป่านนะ น้องป่านเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ชั้นป.4 ค่ะ
อยู่โรงเรียน
โรงเรียนจีนบางบัวทองราชบำรุงค่ะ
อยู่แถวไหนครับ
ก็อยู่แถวจังหวัดนนทบุรีตรงข้ามกับวัดละหารนะคะ
ตอนนี้ก็นอกจากเรียนหนังสือแล้วก็ยังทำอะไรอีก
ก็
ครับ
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ก็จะไปเล่นลิเกค่ะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปค่ะ
เรียนหนักลิเกหนักหรือว่าเรียนหนักกว่า
ค่ะ ต้องเรียนหนักกว่า
เอาวันนี้มาจะมาร้องเพลงแล้วก็ถามประวัติว่าเอ๊ะทำไมถึง ชอบเพลงร้องเพลงลูกทุ่งสาเหตุมาจากอะไรหรือว่าเราไปเรียนแบบไหนอะไรยังไง
ก็
ครับ
ตอนแรก
ครับ
หนูก็จะมีโทรศัพท์ของยายอะค่ะเอามาเปิดฟังเพลงฟังเพลงนู้นเพลงนี้ก็
อืม อืม
มีวันหนึ่งหนูก็ไปร้องเพลงให้จ๋าฟังอะค่ะเป็นเพลงของพี่ก๊อตค่ะครั้งแรกเลย
ให้ใครฟังนะ
ให้คุณยายฟังอะค่ะ
อ๋อแล้วยังไงครับต่อไป
ก็ยายบอกว่า
อืม
ร้องตรงโน้ตดีนี่ก็พาไปหาครูค่ะครูฝึกสอนร้องเพลงครูฟ้าค่ะ
อืม อืมอืม ครับผม
แล้วก็ เริ่มฝึกเพลงของ พุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าของแม่ผ่องศรีบ้างอะค่ะ
อืม ครับผมแล้วก็เริ่มฝึกร้องเพลง
ใช่ ค่ะ
แล้วลิเกไปเรียนมาจากไหนล่ะลูก
ก็ ตอนที่แม่ไปเล่นลิเกค่ะก็จะนั่งดูอยู่ข้างหลืบ
อืม คุณแม่วันนี้มาไหมคุณแม่มาไหมวันนี้
มาค่ะ
อ๋อแม่ก็เล่นลิเกด้วย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้ก็เหมือนว่าเราก็ผูกพันกับแม่ ในเรื่องผลงานด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มีได้อิทธิพลมาจากแม่เหมือนอยู่ในสายเลือดของเราเลยเนาะ
ค่ะ
เออแล้วนอกจากร้องลิเกแล้วก็ลำตัดได้ไหมลูก
ยังไม่ได้ฝึก
<laughs> แล้วลิเกได้อย่างเดียว
ค่ะแต่ว่าก็กะจะฝึกอยู่ค่ะ
อ๋อครับ อืมเอาให้ครบเลยเนี่ยศิลปะพื้นบ้านแบบนี้ผมว่าหายากครับแล้วเด็กซึ่งมีต้นทุนในการร้องอยู่แล้วแล้วก็ถูกได้ฝึกได้เรียนรู้แล้วก็ตอนนี้ก็ร้องเพลงประกวดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รางวัลล่าสุดที่ได้มานี่ได้รางวัลอะไรลูก
ก็ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ถ้วยของพุทธมณฑลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็มีถ้วยพระราชทานของท่าน้ำปากเกร็ดค่ะ
อืมดีเลยครับ
ค่ะ
นอกจากรางวัลนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วจะไปเดินสายประกวดหรือว่ายังไงแบบไหนเนี่ยในโครงการต่อไป
ก็ ยังเดินสายประกวดต่อค่ะยังไม่ทิ้ง
อ๋อยังไม่เก่งเดินสายประกวดไปก่อน
ค่ะ
รางวัลที่ได้มาแล้วปิดประตูด้วยจ้ะประตูด้วยจ้ะปิดประตูด้วยจ้ะ นะครับต้องบอกว่าต้องบอกสดๆกันเลยนะครับมีญาติโยมเข้ามาผ่านไปผ่านมาก็ต้องบอกว่าให้ปิดประตูด้วยนะจ๊ะ <laughs> พอเดินสายประกวดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลมาเป็นทุนการศึกษา
ค่ะ
คิดว่าจะประกวดไป อีกนานเท่าไหร่อะลูก
ก็ จนกว่าจะอายุ13 14อะค่ะ
แล้วจะทำไงต่อไป13 14แล้วยังไง
ก็จะพยายามหาเงินมาเป็นทุนการศึกษาในการเรียนแล้วก็
อืมอืมอืม
ช่วยแม่ใช้หนี้อะค่ะ
โอ้ยแม่เป็นหนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นหนี้อะไรลูกแม่ติดพนันเหรอ
ก็ไม่ใช่
<laughs>
แม่ไม่ได้บอกอะค่ะแต่ว่าแม่บอกว่า
เออ อืม
แม่จะพยายามหาเงินค่ะ
อืมเป็นหนี้แต่ไม่ได้บอกระบุว่าอะไรเราก็เป็นเด็กกตัญญูเนาะ
ค่ะ อืม
เออเราเป็นเด็กกตัญญูก็ต้องช่วยแม่กตัญญูว่าเราต้องช่วยเหลือครอบครัว
ค่ะ
ก็วันนี้น้องแซม อยากให้ร้องเพลงสดๆให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ
ดีไหม
ได้ค่ะ
เพลงสดๆนอกจากวัดนาคปรกมีเพลงอื่นอีกไหมฮะ
ก็มีค่ะ
หรือจะร้องลิเกเอาถนัดแบบไหนอ่ะสักเพลงหนึ่ง
ลิเกก็ได้ร้องเพลงก็ได้
ลิเกก็ได้ ลองลิเกที่ลิเกสักท่อนหนึ่งสิ
ค่ะ
เรื่องราวอะไร อธิบายก่อนว่า
ก็เป็นกลอน
เรื่องราวก่อนอะไร
อวยพรค่ะ
อ๋ออวยพรปีใหม่
ก็
วันเกิด
ทุกอย่างเลย
เอาลองดูสิ เชิญเลยครับ
ขอฝากสำเนียง เสียงหวานหวาน จากใจน้องปานชีวา จะขออวยพร นำพา ทุกท่านที่มา มั่นหมาย ให้บุญแน่นหนา ใครมาวันนี้ ขอให้เป็น เศรษฐี เมืองไทย
เตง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 ลงอย่างนี้ไหมเตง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 อย่างนี้ไหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือตบมือโอ้ยแม่มี Facebook Live เข้ามามีผู้คุณบุญชูสุมาอ่านด้วยนะครับแล้วก็คุณขวัญชนก อยู่ยกชมอยู่นะครับแล้วก็สแตมมาด้วยใช่ไหมรับฟังอยู่ขอบคุณมากเลยนะครับผมอ่ะให้ทิ้งท้ายอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวเนาะวันนี้เราเตรียมตัวนอกจากถ่ายรูปที่อุโบสถหลวงพ่อกับวัดนาคปกแล้วแล้วก็เราจะไปรับประทานอาหารด้วยกันกินข้าวมาแล้วยังลูก
ค่ะ ก็กินมาแล้วค่ะ
ข้าวเช้า
ค่ะ
ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องปาน
ปานชีวาค่ะ
ชีวา ปานชีวาไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศาลาทานบารมี
ได้ค่ะ
เนาะกินอาหารด้วยกันอ้าววันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายอีกสักหนึ่งเพลงให้น้องปานชีวาร้องเพลงอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเค